ที่ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะ เพราะว่า เป็นแม่รังครับ <laughs> ดู <laughs> โหดมากคันนี้ อันนี้เอาแบบตรงๆก่อนครับ ไม่ได้ไม่ได้เอาแบบเฉียงๆนะ ดันแบบตรงๆก่อนครับ โอ้ สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับโอ้ เริ่มเละแล้วครับ <laughs> เทลูกรังครับ โอ้ ไป อันนี้เอาแม่รังผสมมาด้วยนะ อือ อือ เริ่มเละแล้วครับ พอได้พอได้ อ่าเรามาอยู่กับฟอร์ดตัวเนี้ย <laughs> ฟอร์ดตัวนี้เราเคยถ่ายทำแล้วครับ เขาจะ ติดอุปกรณ์พิเศษ แต่วันนี้แบบดันแบบตรงๆครับ ลุงสวัสดีครับ <laughs> เจอแต่แม่ล้างเนาะ โอ้ดูอะ ไป เดินหน้าไปลูกพี่โอ้ ทีนี้ก็หนักแล้วครับ รถไถ <laughs> รถไถหนักแล้วครับงานนี้ อันนี้ไม่ใช่ลูกรังแล้วนะ อันนี้มันจะเป็นแม่รังแล้วครับ <laughs> อ่าออกไฟฝั่งนู้นเลยครับ อ่ะไปได้ไหมเนี่ย ใช้ฟอร์ดครับหกหกหนึ่งศูนย์ไหม ไม่ต้องมีหางครับ อือ เป็นงานที่ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะ เพราะว่า เป็นแม่รังครับ <laughs> ดู โหดมากคันนี้ อันนี้เอาแบบตรงๆก่อนครับ ไม่ได้ไม่ได้เอาแบบเฉียงๆนะ ดันแบบตรงๆก่อนครับ โอ้ งานนี้ถือว่ายากครับ ต้องมีรถบดด้วย อื้อ อื้อ มามา จะดับไหม <laughs> โอ้ อลังการงานสร้างครับโอ้ย อื้อ อ่ะรถจะไปยังไงวะเนี่ย ต้องฝีมือครับ อันนี้ระดับปรมาจารย์แล้วนะ ฝีมือมาก หกหกหนึ่งศูนย์ครับ สองเพลา อันนี้ทำทางให้ ชาวบ้านได้สัญจรไปมาได้ครับ แต่ถ้าฝนมานี่ก็ยังไปไม่ได้นะ ฝนมานี่ต้องหยุดก่อนครับ <laughs> มืออาชีพมืออาชีพ เดี๋ยว มาชมรอบต่อไปครับว่าใครจะมา ระดับปรมาจารย์นะ กับฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์ครับ ถ้าไม่ไม่ระดับปรมาจารย์นี่ไปไม่ได้ครับ จบ เอามาอีกคันแล้วครับ โอ้อันนี้มาจากเขาอังคารเว้ยไร่ทวีทรัพย์ครับ โอ้ เกตยากปะ สุดๆเลยปะ สุดยอดเลย อ่ะคือว่าเฮ็ดแบบเฉียงๆมื้อนั้น
มันใน เพราะว่าพอได้เอาดินออกขาง
อ๋อบ่ได้ดินออกข้างปะ เนี่ยครับต้องแจกตัวด้วยครับ อุ้ย โอ้ โห ไปครับ แบบไม่ต้องมีหางนะ ขนมาแล้วครับ ขนมาแล้วก็ลำบากกันสิ หกล้อดำครับ หกล้อดำลำบากแน่นอนครับ